สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาข่าวสาร ติดตามทุกเรื่องราวข่าวสารที่กำลังจะเกิดขึ้นในรั้วมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่กับ What Happened CMRU โดยงานประชาสัมพันธ์มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ค่ะ ในวันนี้มีข่าวกิจกรรมดีๆ เชิญชวนผู้ที่มีใจรักในเสียงเพลง ร่วมแข่งขันในโครงการ Folk Song CMRU Contest ต้านยาเสพติดครั้งที่ สี่ ค่ะ สโมสรนักศึกษาคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ เชิญร่วมการแข่งขันโฟล์คซอง Folk Song CMRU Contest ต้านยาเสพติดครั้งที่ สี่ ผู้สนใจร่วมการแข่งขันสามารถสมัครตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา ณ สโมสรนักศึกษาคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ โดยกติกาการแข่งขันผู้สมัครต้องเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ภาคปกติ มีสมาชิกในวงตั้งแต่สองคนขึ้นไป แต่ไม่เกินห้าคน โดยนำกีตาร์และอุปกรณ์ที่ใช้ในการแข่งขันมาเอง ไม่ใช้กีตาร์ไฟฟ้า กลองชุด และเครื่องแต่งเสียงในการแข่งขัน ผู้เข้าร่วมการแข่งขันต้องแต่งกายด้วยชุดนักศึกษาที่ถูกต้องตามระเบียบของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ทั้งนี้สามารถร่วมชมการแข่งขันได้ในวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา ณ ศาลาร่มโพธิ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง เจ็ด ห้า ศูนย์ สาม สอง ห้า ค่ะ สำหรับหน่วยงานใดที่ต้องการแจ้งข้อมูลกิจกรรม สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่งานประชาสัมพันธ์ โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม แปด แปด ห้า สาม เก้า ห้า เจ็ด หมดเวลาของ What Happened CMRU ลงแล้วนะคะ กลับมาติดตามการอัปเดตกิจกรรมต่างๆ ภายในรั้วมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ได้ใหม่ พิมพ์คำว่า What Happened CMRU ได้ที่ ยูทูบ ดอท คอม สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ